สวัสดีครับ ตามใจป๊าวันนี้ เป็น อี พี พิเศษ ตอนแรกป๊าคิดว่าจะทำ คลิป ก็อดซิลล่าปะทะคิงคอง แต่ด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันในประเทศไทย ทำให้ป๊ารู้สึกมีความวิตกกังวลมาก ซึ่งลูกๆหลานๆจะได้เห็นแล้วจากข่าว ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อโควิดของสถานรับเลี้ยงเด็ก หรือสถานกักกันต่างๆ หรือสถานวิปัสสนาต่างๆ ซึ่งป๊ามีความวิตกวิตกกังวลมากในเรื่องนี้ วันนี้ ป๊าเลยเป็น อี พี พิเศษ ในเรื่องของโควิดโคโรนา ซึ่งในปัจจุบันนี้การระบาดของโควิด ได้รุนแรงขึ้น และมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันนี้วันนี้มีผู้ติดเชื้อถึง สองพันแปดร้อย กว่าคน ป๊ามีความวิตกกังวลมาก ในสถานการณ์ครั้งนี้ และในเรื่องดราม่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อของประชาชนทั่วไป หรือศิลปินดาราตลก ซึ่งเกิดเรื่องดราม่าขึ้น ป๊าไม่อยากเห็นคนไทยต้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องเหล่านี้ อยากให้ทุกคนตั้งสติ เอาความโกรธ เอาโทสะผันให้มาเป็นพลัง ผลักดัน รัฐบาล ให้แก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประชาชน ด้วยความจริงใจ และถูกต้อง เคสล่าสุดที่ป๊ารู้สึกสลดใจมากก็คือ เคสอาม่าสามท่าน ตั้งแต่อายุ แปดสิบห้า เจ็ดสิบ หกสิบห้า ติดโควิด โดย ไม่มีใครมาเหลียวแล อาม่า ที่ชุมชนวัดไผ่เงิน ร้องขอ ให้ทางรัฐบาลมาดูแลช่วยเหลือ จน ผ่านไปเป็นเวลานานก็ยังไม่มีใคร ไปดูแลท่านได้ สุดท้ายอาม่าคนโตอายุ แปดสิบห้า ก็ถึงแก่เสียชีวิต ป๊ารู้สึกว่าเคสนี้เป็นเคสที่แย่มาก แต่สุดท้ายนี้ อาม่าอีกสองท่านที่เหลือก็ได้รับการช่วยเหลือแล้ว นี่แสดงว่าอะไร แสดงว่าระบบการจัดการ สาธารณสุขของไทยล้มเหลว โดยที่รัฐบาล มัวแต่สร้างภาพ ไม่มีความจริงใจในการดูแลรักษาประชาชนคนไทย รัฐบาลต้องจริงใจ อย่ามัวแต่สร้างภาพ อย่าพูดแต่ว่าเชิงลุกเชิงลุก ลุกแต่ปาก แต่ไม่ลุกด้วยการกระทำ ป๊ารู้สึกเสียใจมาก และในกรณีนี้ ขออยากให้คนไทยทุกคนตั้งสติ อย่าโกรธกัน อย่าทะเลาะกัน อย่างเช่นกรณีของดาราที่เกิดติดโควิดแล้วมีการดราม่ากันถึงขั้นท้า ท้าทายชกต่อยกันป๊าไม่อยากเห็น ป๊าอยากให้ทุกคนเข้าใจ ตัวป๊าเอง ก็มีเพื่อนมีคนรู้จักที่ติดโควิด ปัจจุบันนี้ป๊าก็ยังกักตัวอยู่ สิบสี่ วันไม่ได้ไปทำงาน และไปทำการตรวจเชื้อโควิดแล้วผลออกมาเป็นลบ แต่ป๊าก็ยังกักตัวต่อไป อยากให้ทุกคน ใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาส ผลักดัน ให้รัฐบาล ทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยเหลือประชาชนคนไทยทุกๆคน ให้ได้รับการรักษาและดูแลอย่างทั่วถึง และอย่างเสมอภาค คลิปนี้ ป๊าไม่ต้องการจะว่าใครหรือสื่อสารว่าใครแต่อยากให้ทุกคนโดยเฉพาะคนไทยทุกคน เปลี่ยนความโกรธและโทสะให้เป็นพลังผลักดัน กดดัน ให้รัฐบาล ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยทุกๆคน ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ลูกๆหลานๆดูแลตัวเองให้ดีคนที่ติดเชื้อแล้วก็จงมีกำลังใจต่อไปและถ้าหายแล้ว คนที่ติดเชื้อคงจะรู้ ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ให้หันกลับมาดูแลคนที่ด้อยโอกาสกว่า เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสที่ดีในการรักษา ส่วนคนที่ยังไม่ติดเชื้อ ก็ให้ดูแลตัวเอง อย่ากาดตก ล้างมือทุกครั้ง สวมแมสทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก และเรา จะ รอดพ้นจากวิกฤต การระบาดของโคโรนา สิบเก้า ในครั้งนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ ครับ